ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ค่ะ วันนี้อาจารย์นีน่านะคะจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ของผู้ที่เกิดราศีมีนนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะมาเปิดดวงความรักนะคะ ด้วยไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะใช้พลังจิตที่มีอยู่นะคะ เชื่อมไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราได้เชื่อมจิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ความรักของชาวราศีมีนนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ ค่อนข้างที่ลักษณะของคุณนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ย เป็นดวงที่ คล้ายๆว่าผ่านการครองเรือนมาแล้วนะคะ อาจจะเป็นโสดช้านะคะ แต่งงานโดยได้แต่งงานก็อายุมากนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ คุณลักษณะนะคะ เป็นดวงของคุณนะคะ เป็นดวงที่หาคู่ยากนะคะ คุณเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ ดวงของคุณนะคะ อาจจะผ่านการแต่งงานนะคะ มีครอบครัวมาแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ถ้าใครที่คิดจะ อยากมีความรักนะคะ อาจารย์ให้เรามาระวังนิดนึงนะผู้คนที่เข้ามานะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะนิดนึงนะคะ และค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมและเจ้าเล่ห์นิดนึงนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในความรักของคุณนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ ถ้าผู้ใดคิดว่าครึ่งปีหลังนี้อาจารย์แนะนำนะคะ ให้อยู่คนเดียวไปก่อนเป็นโสดนะคะ ในปี สองห้าห้าแปด นี้อย่าเพิ่งแต่งงานนะคะ อย่าหรือมีคู่ครองนะคะ เพราะว่าให้คุณนะคะ มุ่งไปเรื่องหน้าที่การงานจะดีกว่านะคะ ถือว่าอ่าเป็นดวงที่ดีสำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ของชาวราศีมีนครึ่งปีหลังนี้นะคะ ความรักก็ให้ช่วงนี้อยู่เป็นโสดนะคะ และ เนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ เป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ อาจจะทำงานในเรื่องของการเงินการธนาคารหรือตลาดหุ้นนะคะ ถือว่าเป็นเนื้อคู่ที่ดีนะคะ ของชาวราศีมีนนะคะ ถ้าเจอลักษณะแบบนี้ก็ถือว่า เป็นดวงที่ถูกโฉลกและสมพงษ์กับชาวราศีมีน นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะครึ่งปีหลังนี้จะจะดีเป็นพิเศษของชาวราศีมีนนะคะ และ ในเรื่องวิธีการที่จะเสริมดวงของชาวราศีมีนนะอาจารย์มีเคล็ดลับเสริมดวงความรักนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะให้ท่านนะคะพยายามนะคะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะคะ และกล่าวคำขอขมากรรมนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะในเรื่องของคู่ครองนะคะและแผ่เมตตาทุกวัน นะคะสิ่งที่จะเสริมอีกนิดนึงนะคะก็คือให้นำเทียนสีชมพูนะคะ เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะไว้ที่เล่มเทียนนะคะและให้นำไปถวายนะคะที่โบสถ์จุดที่หน้าประธานที่หน้าพระประธานนะคะให้ทำแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนนะคะแสงสว่างก็จะนำพาชีวิตคนให้ได้พบเจอเนื้อคู่ที่ดีนะคะและความสัมพันธ์นะคะความรักของคุณใครที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันความรักของคุณก็จะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นนะคะก็ลองนำเคล็ดลับดีๆไปใช้ดูวันนี้อาจารย์มี เลขนำโชคสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ค่ะได้เลขสามสิบห้านะคะก็ลองนำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะคะและสีนำโชคของชาวราศีมีนนะคะ ค่ะได้สีส้ม นะคะก็ลองมาใช้ดูนะคะกับชาวราศีมีนนะคะเป็นสีที่เสริมโฉลกนะคะและสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะเราจะมีการเปิดดวงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ รอบรายเดือนนะคะมีเลขนำโชคและสีนำโชคเข้ามาติดตามกันมากๆนะคะ อาจารย์นีน่าก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ให้กำลังใจหมอนีน่าแม่ๆคนนี้นะคะ ล้นหลามจริงค่ะทั่วประเทศและสุดท้ายนี้ก็ที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะโดยให้การโฆษณาดีๆกับหมอนีน่าแม่นๆจะพัฒนารายการดูดวงให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะวันนี้อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายนะคะดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะครึ่งปีหลังเพียงเท่านี้นะคะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ